คนไปพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงจากค่าย Samsung กับรุ่น Samsung Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนระดับกลางที่มาพร้อมดีไซน์หรูหรา สเปคแรงเกินราคา และฟีเจอร์สุดล้ำที่ถูกพัฒนาให้ใกล้เคียงกับรุ่นเรือธงมากที่สุด เรียกได้ว่ารุ่นนี้คือการรวมเอาความสวย ความเร็วและความฉลาดไว้ในเครื่องเดียวและยังมีความลับบางอย่างที่ทำให้ Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี แตกต่างจากรุ่นอื่น ๆ ที่คุณเคยเห็นมา Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรูและทันสมัย ตัวเครื่องบางเฉียบเพียง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมทำให้จับถือได้สะดวกหน้าจอ Super AMOLED Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่ลื่นไหลและสีสันสดใสระดับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกความสว่างสูงสุด สองพัน นิตช่วยให้เห็นชัดแม้อยู่กลางแจ้ง พร้อมขอบจอบางเฉียบและกระจก Gorilla Glass Victus ที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม ภายใน Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี ใช้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ Core ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลและการจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มาพร้อมแรม สิบสองกิกะไบต์ที่สามารถขยายเสมือนได้สูงสุด ยี่สิบ กิกะไบต์และพื้นที่เก็บข้อมูลภายใน ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์รองรับเครือข่าย ห้า จี เต็มรูปแบบทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบด้วย One ยู ไอ เจ็ด ที่ได้รับการปรับปรุงให้ลื่นไหล ใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระตามสไตล์ของผู้ใช้ กล้องของ Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี ก็ถือว่าเป็นอีกจุดขายสำคัญกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และเทคโนโลยี Super Night Mode ถ่ายภาพได้คมชัดในทุกสภาพแสงกล้อง Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี และกล้อง Telephoto แปด เอ็ม พี รองรับการซูมแบบ Optical สาม เท่าส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี มาพร้อมระบบ เอ ไอ Portrait ที่ช่วยให้ภาพเซลฟี่ดูสวยเป็นธรรมชาติ และมีมิติระดับมืออาชีพ ด้านพลังงาน Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้า จี มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง รองรับระบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย ดับเบิลยู Super Fast Charging สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที พร้อมระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Cooling System ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในขณะเล่นเกมหรือใช้งานหนัก และสิ่งที่ถือเป็นความลับของรุ่นนี้คือเทคโนโลยี เอ ไอ Adaptive Engine ที่จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้แบบเรียลไทม์เพื่อปรับสมดุลของพลังงานประสิทธิภาพและความเร็วให้เหมาะสมที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังถ่ายวิดีโอหรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันระบบจะปรับให้การทำงานราบรื่นและประหยัดพลังงานโดยอัตโนมัติ Samsung Galaxy A ห้าสิบแปด Pro ห้าจี จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนระดับกลางธรรมดา แต่มันคือก้าวใหม่ของเทคโนโลยี ที่รวมเอาความฉลาดความแรงและความหรูหราไว้ในเครื่องเดียว สมาร์ทโฟนที่พร้อมจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทุกการใช้งานในปีนี้อย่างแท้จริง